แต่วันนี้ในสังคมคนที่กลับมาทำร้ายสังคมโดยส่วนใหญ่คือคนที่มีความรู้ ผมต้องบอกแบบนี้ครับ ตาสีตาสาไม่รู้หรอกครับ จะมาหลอกออนไลน์ จะมาโทร จะมาสแกมเบอร์อะไรเนี่ย มันไม่มีใครทำเป็นหรอกครับ คนไม่เคยมีการศึกษา เพราะฉะนั้นคนที่ทำร้ายสังคมวันนี้คือคนที่มีการศึกษาสูง อย่ามาหลอกคนที่เขาไม่ได้มีการศึกษา อย่าเอาเขาไปเป็นแพะ อย่าเอาเขาไปเป็นบัญชีม้า อย่าทำร้ายคนอื่นจากความรู้ที่คุณเรียนมา อาจารย์ในมหาวิทยาลัยไม่เคยสอนให้พวกเราออกมาทำสิ่งที่ชั่วร้าย แต่กิเลสตัณหาที่พวกคุณมีต่างหากที่มันทำร้ายสังคมและทำให้คุณทำร้ายคนอื่นถึงวันนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง MANA SRICHAN ช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงวัว ช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจ และช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองนะครับ ผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับ วันนี้บรรยากาศสบายๆนะครับ อยู่ที่บ้าน วันนี้มีเรื่องที่อยากจะมา เล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ เนื่องจากในช่วงไม่กี่วันไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา เราจะเห็นเรื่องราวที่น่าหดหู่เรื่องของการฆาตกรรม เรื่องของการทำร้ายร่างกาย ออกมาในสื่อสังคมโซเชียลออนไลน์ก็เยอะนะครับ และ ถัดมา อาจจะมีเรื่องของการคดโกงหรือเรื่องของการ กระทำผิดกฎหมาย การทุจริตต่อหน้าที่ ของทั้งข้าราชการ และคนที่ไป ให้สินบนอะไรต่างๆ หลายๆองค์กร หลายๆหน่วยงานนะครับ ผมจะไม่โฟกัสไปที่หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง ถามว่าทำไมวันนี้ผมถึงออกมาพูด เพราะผมมองดูแล้วว่า เรื่องราวพวกนี้ตอนนี้ค่อนข้างที่จะ ถูกแชร์เข้ามาในสื่อโซเชียล ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Facebook ที วี หนังสือพิมพ์วิทยุ เรื่องราวพวกนี้มันเป็นเรื่องของการกระทำความผิด วันนี้ยังไม่รู้หรอกครับว่า มีการสืบหาพยานใครถูกใครผิด แต่มันก็ต้องขึ้น ไปถูกพิจารณาและพิพากษาจาก ศาลถึงจะรู้ว่าใครถูกหรือผิด แต่เรื่องราวที่มันถูกปล่อยออกมาในสื่อโซเชียลวันนี้ มันกลับเป็นเรื่องที่ไม่ได้มีประโยชน์ต่อสังคม เพราะมันเป็นเรื่องลบทั้งนั้นเลย เป็นเรื่องของการทำไม่ดี เพราะฉะนั้นการที่ มันออกมาเยอะๆ ถ้าคนไหนที่ รู้จักในการเสพ มันก็จะดี แต่ถ้า เด็กเยาวชนซึ่งเขาไม่เข้าใจ แต่ทำไมเรื่องราวพวกนี้มันเยอะแยะ มันก็อาจจะทำให้ เด็กได้รับสิ่งที่ไม่ดีเข้าไปในชีวิต ทำให้มุมมองของเขาแทนที่จะเป็นเยาวชนที่ดี ก็อาจจะเปลี่ยนมุมมองไป อาจจะเห็นใครบางคนหรืออาจจะเห็นเรื่องราวที่มันผิดกลับกลายเป็นฮีโร่ ผมก็เลยออกมาพูดนะครับ เพื่อที่จะให้พวกเราในฐานะที่เป็นผู้ปกครอง ได้ช่วยกันชี้แนะ ได้ช่วยกัน กันและป้องกันไม่ให้ลูกหลานเรา เข้าใจในสิ่งที่มันผิด ช่วยกันในการปกป้องสร้างภูมิต้านทาน สร้างภูมิคุ้มกันให้กับลูกหลานเรา ว่า สื่อแบบไหนที่เราควรจะเสพ เรื่องราวแบบไหนที่เราควรจะศึกษาและเอาเป็นตัวอย่างนะครับ ถามว่าทำไมถึงออกมาพูด โดยส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าออกมาพูดหรอกครับ แต่ที่ออกมาพูดเพราะในฐานะที่เราเป็นหมอเราดูแลคนไข้มาก่อน เพราะฉะนั้น เมื่อมันมีสิ่งที่ชั่วร้ายเข้ามา ทำให้ ประชาชนหรือคนไข้ หรือคนทั่วไปที่ปกติ อาจจะได้รับ สิ่งที่ไม่ดีทำให้ภูมิต้านทานทางชีวิตมันไม่ดี หรือมันบกพร่องหรือมันอ่อนแอไป ก็เลยถือโอกาสนี้ที่จะมาเตือนสติ เพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งชั่วร้ายมันเข้าไปใน สมองเข้าไปในร่างกายของ ประชาชนนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากที่จะฝากพวกเรานะครับว่าในฐานะที่ผู้ปกครองต้องคอยดูแลบุตรหลาน ก็ช่วยคัดกรอง เรื่องราวอะไรดีอะไรไม่ดี ถ้าเด็กถาม ให้เอาเหตุและผลช่วยตอบเขานะครับ การกระทำความผิด ไม่ว่าจะทุจริตต่อหน้าที่ การทำผิดกฎหมายอะไรก็แล้วแต่ พวกนี้บอกได้เลยว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่ดี ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะมาบอกว่าดีหรือไม่ดี อะไรที่ผิดกฎหมาย อะไรที่ผิดจริยธรรม อะไรที่ผิดระเบียบ มันคือความผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้เราไม่ควรที่จะส่งเสริมหรือแนะนำลูกหลานเรา หรือบอกลูกหลานเราว่า ถูกหรือผิด คือมันผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และ วันนี้ การที่สังคม มีการทะเลาะเบาะแว้ง มีการทำร้ายร่างกาย มีการคดโกง มีการทุจริต มีการหลอกลวง มีการ มาหลอกลวงทาง call center ทางการเทรดหุ้น ทำให้ประชาชนสูญเสียเงินเป็นจำนวนมาก ตรงนี้มันเกิดจากอะไร ก็มันเกิดจากกิเลส ซึ่งมิจฉาชีพ จะฉวยโอกาส เอาความที่คนเรามีกิเลส เอาเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง มาฉวยจังหวะ ในความอยากของทุกๆคน มันก็จะทำให้ มิจฉาชีพมีโอกาสที่จะได้ ทรัพย์สินเงินทองที่เขาหลอกลวงได้ และประชาชนซึ่งไม่ได้รู้ข้อมูลไม่ได้รู้การป้องกัน เมื่อเห็นมิจฉาชีพมาพูดดีหน่อยมาหลอกมาให้ข้อมูลที่เป็นเท็จ แล้วก็เกิดความโลภความอยาก ก็ทำให้สูญเสียเงินเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นฝากพวกเรานะครับ เตือนสติตัวเองให้ดี ไม่มีงานใดที่ไม่เหนื่อย และเราจะได้เงินนั้นมาอย่างง่ายๆ ถ้ามีใครมาชักชวนว่าลงทุนโน้นลงทุนนี้ เราอย่าไปข้องแวะครับ ตัดทิ้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยยิ่งดี เพราะการที่เราไปข้องแวะ เราไม่รู้หรอกมันจะได้หรือไม่ได้ แต่ถ้ามันเป็นมิจฉาชีพมา มันก็ลากเราเข้าไปเอี่ยว เพราะฉะนั้นเราอย่าไปยุ่งกับคนไม่ดี ผมจะสอนหลายๆคนและสอนน้องๆสอนพนักงานมาเสมอครับว่า อย่าไปยุ่งกับคนไม่ดี คนไม่ดีมันจะหาทุกวิถีทางเพื่อที่จะหาผลประโยชน์ แล้วก็จะโยนเรื่องแย่ๆมาให้กับใครสักคนที่ต้องรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นหนึ่งในคนที่ต้องไปรับผิดชอบ กับเรื่องที่มันแย่ๆที่ไอ้คนไม่ดีมันสร้างขึ้น เราก็จะซวยไปด้วย เพราะฉะนั้นทางที่ดีให้เรามองไปเลยครับ และใช้ดุลพินิจมองด้วยตรรกะว่าไอ้คนนี้ควรจะเป็นคนดีหรือไม่ดี มันมองง่ายๆครับ ใครดีใครไม่ดี เราดูจากการแต่งกาย ดูจากบุคลิกลักษณะภายนอกก็ได้ครับ อายุเท่านี้ทำงานอะไร เงินเดือนเท่าไหร่ ความรู้อะไรมา การกินอยู่การใช้ชีวิตมันเหมาะสมกับสถานภาพไหม อาชีพที่มันสุจริตมันต้องเปิดเผยได้ทุกอาชีพ แต่เกิดมีการร่ำรวยที่ไม่สามารถบอกที่มาที่ไปได้ ไม่สามารถบอกใครได้ว่าแม้เราทำอะไร และไม่สามารถที่จะบอกใครได้เลย ว่ารายได้คุณได้มาจากไหน มันเท่ากับการทุจริตอยู่แล้ว ไม่ว่าจะทุจริตต่อหน้าที่หรือไปหลอกลวงคดโกงใครมา มันเป็นสิ่งไม่ดีเป็นสิ่งชั่วร้าย เราในฐานะที่วันนี้เราเป็นพลเมืองของประเทศ เราก็ต้องช่วยกันในการคัดกรองคนไม่ดี ถามว่าทำไมผมพูดเรื่องนี้ท่านผู้ชม เพราะผมอยากให้พวกเราช่วยกันคัดกรอง เอาคนไม่ดีออกไปจากสังคม และสังคมมันจะได้น่าอยู่ แต่ถ้าวันนี้เราแยกแยะไม่ออกว่าใครดีใครเลว ปนอยู่ด้วยกันหมด แล้วสังคมจะได้อะไร เรากลับกลายเอาสิ่งที่ชั่วร้าย ปนอยู่ในสังคม แล้วถ้าวันหนึ่งมันกลับมาทำร้ายลูกหลานเราล่ะ กลับมาทำร้ายคนที่เรารัก เราจะเสียใจภายหลังไหมครับ เพราะฉะนั้นผมถึงอยากฝากพวกเราว่าช่วยกันคัดกรอง ช่วยกันเป็นเกราะป้องกัน อย่าให้คนไม่ดี อย่าให้สิ่งไม่ดี เข้ามาในสังคม และปัญหาหลักๆที่มันเกิดปัญหาภัยสังคมทุกวันนี้ ปัญหาการค้าขายยาเสพติด การทำผิดกฎหมาย การทุจริต การค้าของเถื่อน การนำเข้าผิดกฎหมายสารพัดสารเพที่เราได้ยินทุกวันนี้ มันมาจากเรื่องของเงินอย่างเดียว เงินมันเป็นสิ่งที่สามารถที่จะมาจับจ่ายใช้สอยได้ มาดูแลชีวิตเราให้มีความสุขได้ แต่ผมอยากจะฝากไปถึงพวกเราว่า อย่าไปหลงกับเงิน อย่าไปยึดติดกับเงิน บางคนอาจจะบอกว่าก็มันจำเป็นต้องใช้ ความจำเป็นเราใช้ให้มันเหมาะสม เราไม่จำเป็นที่ต้องไปฟุ้งเฟ้อใช้กระเป๋าแบรนด์เนม ใช้โทรศัพท์แพงๆ เราใช้ของที่มันตลาดตลาดก็ได้ซึ่งราคามันไม่แพง รถยนต์เราก็ไม่ต้องไปซื้อรถโก้รถหรู เราก็ซื้อที่มันพอขี่ได้ บ้านเราก็ไม่ต้องบ้านหลังใหญ่ เราก็บ้านธรรมดาที่เรานอนได้ กินเราก็ไม่ต้องไปกินหรูกินดีอยู่แพงอะไรมาก เราก็กินตามสภาพเรานะครับ ถ้าทุกคนใช้ในสิ่งที่มันเหมาะสม มันจะหาคำว่าทุจริตมันหาไม่ได้หรอกครับ แต่การที่คนเราไปแสวงหาสิ่งที่มันไม่ดีไปทุจริตไปยักยอกทรัพย์ไปเอาเงินอะไรเข้ามาไปหลอกคนอื่นมา เพราะต้องการที่จะเอาเงินนั้นมาปนเปื้อมาบำเรอความต้องการของตัวเอง ซึ่งเงินมันทำลายคนได้นะครับ ถ้าใครที่ใช้ไม่เป็นมันก็ทำลายตัวเอง วันนี้อยากให้สังคมนะครับ เราอย่าไปมองคนที่วัตถุสิ่งของ อย่าไปมองเรื่องฐานะความเป็นอยู่ ว่าคนนี้น่าเชื่อถือไม่น่าเชื่อถือ แต่อยากให้เราไปสรรเสริญคนที่เขาเป็นตัวอย่างของสังคม คนที่ทำดี คนที่สมถะ คนที่รู้จักอยู่อย่างพอเพียง แต่คนไหนที่ฟุ้งเฟ้อที่สร้างอาณาจักรที่สร้างความร่ำรวย ทำให้คนอื่นเห็นเพื่อถึงความยิ่งใหญ่ ความยิ่งใหญ่ตรงนั้นมันเป็นแค่วัตถุสิ่งของ แต่มันไม่ได้สร้างคุณค่าสิ่งดีงามให้กับเยาวชนให้คนรุ่นใหม่เลย ถ้าวันนี้ต้องเอาสิ่งที่ฟุ้งเฟ้อแบบนี้ เป็นสิ่งที่น่าสรรเสริญ ทุกคนจะต้องแสวงหา ทุกคนต้องเหยียบกัน ทุกคนต้องทำร้ายกัน ทุกคนต้องหลอกลวงกัน ทุกคนต้องเข่นฆ่ากัน ทุกคนต้องแย่งแก่งชิงดีชิงเด่น แล้วสังคมจะอยู่อย่างไร แต่ถ้าเรารู้จักการแบ่งปัน รู้จักการอยู่อย่างพอเพียง รู้จักการอยู่อย่างมิตรภาพที่ดีต่อกัน นั่นต่างหากที่จะทำให้บ้านเมืองมันน่าอยู่ ความร่ำรวย ความร่ำรวยถ้าจะรวยเพราะเงินเพราะทรัพย์สิน มันไม่ได้มีความสุขเท่ากับเรามีความสุขจากความร่ำรวยภายในใจเราครับ เราทำยังไงที่เราจะมีความสุขมากที่สุดดีกว่าไหม มันดีกว่าที่เราจะรวยด้วยเงินตราหลายร้อยเท่าครับ เรากินอิ่มนอนหลับ เราไม่ต้องไปอยู่ในคุก เราไม่ต้องอยากกินหรูขี่รถแพงวันนี้ แต่กลับต้องไปถูกสอบทุจริตต่อหน้าที่ยักยอกทรัพย์ ไปคดโกงใคร และต้องไปกินข้าวแดงอยู่ในคุกมันไม่คุ้มครับ วันนี้ถึงเราจะกินก๋วยเตี๋ยวข้างถนน ถึงเราจะกินข้าวแกง แต่เราได้กินอย่างอิสระ เราได้นั่งคุยกับพ่อแม่ ได้นั่งคุยกับลูก เราได้คุยกับเพื่อนฝูง เราได้ใช้ชีวิตอยู่ในสิ่งที่เราอยากอยู่ เรามีอิสระเสรีภาพ นี่คือสิ่งที่มีคุณค่ามากกว่าที่เราแสวงหาทรัพย์สินเงินตราหรืออำนาจซึ่งได้มาด้วยความที่ไม่สุจริต แล้วมันก็จะทำร้ายเราทีหลัง ผมฝากนะครับ ให้พวกเราสังคมไทยจะได้น่าอยู่ช่วยกัน สร้างภูมิต้านทานให้กับประเทศ สิ่งไหนไม่ดีสิ่งไหนชั่วร้ายอย่าส่งเสริม คนทำดีควรส่งเสริม คนทำดีจะไม่มีอะไรที่มันไม่ดีหรอกครับในตัวเขา คนทำดีไม่จำเป็นต้องพูดมาก แค่ดูการกระทำมันก็ออกแล้วครับ ออร่ามันจะเห็น มันจะเปล่งประกายออกมาอย่างแน่นอน ความรู้ใช้ให้ถูกทาง ไปเรียนหนังสือเรียนจบสูง มหาวิทยาลัย ไม่ว่าจะปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก จงเอาความรู้ เอาความเป็นบัณฑิต ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม อย่าเอาความรู้ไปแสวงหาผลประโยชน์และไปทำร้ายสังคม ถ้าคนไหนที่กลับกลายเอาความรู้นั้นมาเหยียบย่ำมาทำลายสังคม มันบาปมหันต์นะครับ คนที่ไม่ได้มีความรู้ ก็คาดหวังว่าคนมีความรู้สูงจะช่วยพัฒนาประเทศ แต่วันนี้ในสังคมคนที่กลับมาทำร้ายสังคมโดยส่วนใหญ่คือคนที่มีความรู้ ผมต้องบอกแบบนี้ครับ ตาสีตาสาไม่รู้หรอกครับ จะมาหลอกออนไลน์ จะมาโทร จะมาสแกมเมอร์อะไรเนี่ย มันไม่มีใครทำเป็นหรอกครับ คนไม่เคยมีการศึกษา เพราะฉะนั้นคนที่ทำร้ายสังคมวันนี้คือคนที่มีการศึกษาสูง อย่ามาหลอกคนที่เขาไม่ได้มีการศึกษา อย่าเอาเขาไปเป็นแพะ อย่าเอาเขาไปเป็นบัญชีม้า อย่าทำร้ายคนอื่นจากความรู้ที่คุณเรียนมา อาจารย์ในมหาวิทยาลัยไม่เคยสอนให้พวกเราออกมาทำสิ่งที่ชั่วร้าย แต่กิเลสตัณหาที่พวกคุณมีต่างหากที่มันทำร้ายสังคมและทำให้คุณทำร้ายคนอื่นถึงวันนี้ ฝากพวกเราทุกคนนะครับ ช่วยดูแลบุตรหลาน ช่วยกระตุ้นเตือนให้พวกเราเชิดชูคนที่เขาทำดี รักษาวินัย รักษาความดีงามในตัวเอง แบ่งปันให้กับคนที่ยากไร้ ช่วยกันทนุถนอมดูแลสังคม วันนี้นะครับ ผมเอาเรื่องราวต่างๆมาบอกท่านผู้ชมเพื่อให้พวกเราช่วยกันสร้างภูมิต้านทานให้กับสังคมไทยนะครับ วันนี้สาระดีๆจากช่อง MANA SRICHAN ครับ ผมฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับวันนี้ผมขอสวัสดีครับ